เล็บขบติดหนังนะคะ ดูเหมือนจะไม่มีอะไรค่ะ แต่ก็มีอะไรในซอกเล็บนะคะ เพราะว่าเล็บของคุณเจ้าของเล็บท่านนี้นะคะ จะขบอยู่ประจำแล้วก็ติดหนัง มีอาการคับคับเคืองเคืองแล้วก็ตึงนะคะ ตึงรีบมาตัดก่อนที่จะเกิดการอักเสบค่ะ ไม่ปล่อยให้เนิ่นนานจนถึงขั้นอักเสบนะคะ รีบมาตัด เพราะว่าเคยปล่อยเนิ่นนานแล้วเจ็บนะคะ รอบนี้รีบมาตัด ดูเหมือนไม่มีอะไรนะคะในซอกเล็บ เรามาดูซิว่ามันมีอะไรในซอกเล็บค่ะ อือหือ นี่ขนาดยังไม่รู้สึกเจ็บนะคะ แค่ตึงๆคับๆแน่นๆ ดูเหมือนไม่มีอะไร แต่ก็มีอะไรในซอกเล็บค่ะ ก็ขอบคุณนะคะที่ให้ความไว้วางใจ ช่างออนมหาสารคามดูแลในการตัดเล็บให้คุณมาโดยตลอดค่ะ ทั้งหนังทั้งเล็บนะคะ เข้าไปอยู่ได้ยังไงทั้งหนังทั้งเล็บ ซอกเล็บนิดเดียวแต่ว่าอัดอั้นไปทั้งหนังทั้งเล็บค่ะ ช่างออนตัดเล็บขบมหาสารคามค่ะ